ลัคนาราศีกุมภ์กับอิทธิพลดาวพฤหัสบดีย้ายวันที่ สิบสาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยสิบแปด ถึง ยี่สิบแปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยสิบเก้า Nillaya Tarot นะคะ วันนี้เราจะพาทุกคนนะคะไป สำรวจ พลังงานของดาวพฤหัส โดยเฉพาะลัคนาราศีกุมภ์นะคะ ในการย้ายครั้งนี้ที่จะเปลี่ยนจังหวะชีวิตของคุณหนึ่งปีเต็มเกี่ยวข้องกับอะไรบ้าง ความรักความสุข ความคิดสร้างสรรค์บุตรบริวาร แล้วก็ความกล้าหาญที่จะเป็น ตัวของคุณเองนั่นเองนะคะ นี่คือเรือนที่ห้าของลัคนากุมภ์ การงานเดี๋ยวเราไปดูการงานกันก่อนเลยนะคะ เป็นยังไงบ้างสำหรับชาวกุมภ์ งานที่ออกแบบเองแล้วก็กล้าทำในสิ่งที่รัก พลังของพฤหัสในเรือนที่ห้าจะกระตุ้นให้คุณนะคะ กล้าโชว์ตัวตนมากขึ้น แล้วก็ไม่ว่าจะเป็นงานด้านของครีเอทีฟสร้างสรรค์ งานสื่องานบันเทิง หรือธุรกิจส่วนตัว ใครที่แบบอยากเริ่มธุรกิจส่วนตัวมานานแล้วแต่ยังไม่มีโอกาสได้เริ่ม ทีเนี้ยจะได้เริ่มสักทีนั่นเองนะคะ คนที่เคยเป็นฟรีแลนซ์เงียบๆก็เริ่มมีชื่อเสียงในวงการแล้วนะคะ หรือคนที่อยากจะทำแบรนด์ของตัวเอง ถ้าเริ่มลงมืออย่างจริงจังเนี่ยก็จะได้รับการตอบรับที่ดีด้วยนะคะ มีคำแนะนำมาเกี่ยวกับเรื่องของงานนะคะ ว่าอย่ารอให้พร้อม เพราะความสำเร็จจะเริ่มต้น เมื่อคุณกล้าลงมืออย่างสนุกแล้วก็ตั้งใจนั่นเอง <coughs> ไปดูเรื่องการเงินนะคะ การเงินเป็นยังไงสำหรับกลุ่ม รายได้จากสิ่งที่รักหรือจากสิ่งที่ทำด้วยใจนั่นเองนะคะ ที่คุณจะได้มา นี่ก็คือช่วงที่คุณจะสามารถสร้างรายได้จากความสามารถพิเศษ หรือสิ่งที่คุณรักจริงๆเลยนะ เช่น งานศิลปะ ใครที่ชอบงานศิลปะเนี่ยจะโดดเด่นมากจริงๆนะ หรือไม่ก็อาจจะเป็นพวกงานออกแบบ การสอนพิเศษก็ได้นะคะ หรือแม้แต่ งานที่เริ่มต้นจากงานอดิเรกที่คุณชอบก็ลองไปค้นนะคะ หรือว่าหาตัวเองว่าเรามีงานอดิเรกอะไรที่ชอบบ้างนะ ใครที่อยากจะเริ่มทำเพจนะคะ ทำเพจแชร์ความรู้ อันนี้ก็ดีนะคะ เพราะว่าจะได้รับการสนับสนุนอย่างที่คุณไม่ได้คาดคิดเลยทีเดียว สำหรับคำแนะนำเรื่องงานสำหรับกลุ่มนะคะ จงใช้ความถนัดของคุณสร้างรายได้ เพราะพฤหัสเนี่ยเขาจะขยายสิ่งที่คุณรู้สึกอินกับมันนะคะ หรือว่ามี passion เนี่ยให้มีมูลค่าจริงขึ้นมาได้นะ ทีนี้ในเรื่องราวของความรักเป็นอย่างไรนะคะ ความรักสำหรับกลุ่มที่ทำให้คุณรู้สึกเป็นตัวเองที่สุดเลย ถ้าใครโสดนะคะสำหรับกลุ่มที่โสด คุณจะได้เจอคนที่คลิกในความคิดความฝัน และทำให้คุณรู้สึกมีชีวิตชีวา ส่วนคนที่มีคู่นะ ความสัมพันธ์ก็จะหวานขึ้นด้วยนะคะ ไม่น้อยหน้ากันเลยทีเดียว ก็กลับมาเข้าใจกันใครที่เคยมีเรื่องราวนะคะ บาดหมางในอดีต แล้วก็เป็นช่วงเวลาที่จะมีความสุขกับใช้เวลาด้วยกันด้วยนะคะ ในช่วงนี้การไปพักผ่อนร่วมกันใช้เวลาทำนั่นนู่นนี่ด้วยกันก็จะมีความสุขมากๆ สำหรับคนที่เริ่มคุยกับใครบางคนนะคะอาจจะมีการเริ่มจากงานอดิเรกก็ได้นะคุยกันแล้วก็เข้าใจตรงกันมีความเห็น ร่วมกันความชอบเหมือนกันอะไรแบบนี้หรือเจอเจอคนที่แบบ เห็นตัวตนที่แท้จริงของคุณโดยที่คุณไม่ต้องพยายามอะไรมากนักเลยทีเดียว คำแนะนำคืออะไรนะคะอย่าซ่อนตัวนะอย่าเล่นบทเย็นชานะคะไม่ต้องเก็บตัวนิ่งเงียบอีกต่อไปแล้วก็แบบไม่ต้องฝืนทำเป็นเฉยชาเย็นชาเพราะปีนี้เสน่ห์ของคุณจะเป็นแม่เหล็กที่ดึงดูดคนที่เหมาะสมกับคุณเข้ามาเอง สุขภาพเป็นยังไงบ้างคะสำหรับกลุ่มในช่วงนี้ ถือว่าพลังใจดีนะคะส่งผลให้ร่างกายเบาสดใสขึ้นสุขภาพกายดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัดนะ ถ้าคุณใช้ชีวิตอย่างมีความสุขไม่ฝืนและทำสิ่งที่รักหลีกเลี่ยงความเครียดจากการเปรียบเทียบหรือว่าหรือบีบตัวเองให้เหมือนใครเนี่ยรับรอง คุณสุขภาพ จิตดีนะคะสุขภาพกายก็ดีขึ้นอย่างมากๆเลย ทีนี้ไปดูนะคะ วิธีการนะคะในเรื่องของสุขภาพ บางทีคุณได้ออกไป พบปะเพื่อนฝูงออกกำลังกายนะคะหรือว่าทำงานศิลปะอะไรอย่างเงี้ย ทำงานที่คุณชอบแล้วรู้สึกเพลินๆเนี่ยอาการบางอย่างที่เป็นเรื้อรังมันจะหายไปเองนะคะเช่นอาการปวดหัวเรื้อรังอะไรเงี้ยคุณจะแบบรู้สึกว่าเออทำไมมันหายไปนะ คำแนะนำนะคะสุขภาพดีไม่ใช่แค่เรื่องอาหารแต่เป็นพลังพลังใจนะคะพลังงานทางใจที่มันไหลลื่นแล้วก็ รักตัวเองในแบบที่คุณเป็น มีวิธีการรับมือนะคะสำหรับกลุ่มยอมรับว่าความสุขคือพลังที่สร้างอนาคต นะคะความสุขเป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่ที่สุดพฤหัสในเรือนที่ห้าสอนให้คุณเริ่มจากความสุขก่อนความสำเร็จเราจะต้องมีความสุขก่อนนะคะไม่ต้องรอว่าเออสำเร็จแล้วถึงจะมีความสุขจงเริ่มทำในสิ่งที่ทำให้คุณเนี่ยรู้สึกว่ามันตาเป็นประกายอะนะเพราะนั่นแหละคือสัญญาณของทางที่ใช่สำหรับคุณ ไปดูเคล็ดลับสำหรับกลุ่มนะคะ เขียนรายชื่อสิ่งที่คุณทำแล้วมีความสุขไว้สิบอย่าง แล้ว ทำให้ได้ นะคะอย่างน้อยวันละหนึ่งอย่าง ถ้าทำงานแล้วเหนื่อยลองแทรกความสนุกเข้าไปเช่นฟังเพลงโปรดฟังเพลงที่ชอบระหว่างทำงานหรือจะใส่ไอเดียเล็กๆที่คุณชอบลงไปในงานก็ได้ อย่าเชื่อว่าความสุขเป็นรางวัลนะคะแต่ให้เริ่มเชื่อว่าความสุขคือจุดเริ่มต้นของพลังงานที่ดี บทส่งท้ายสำหรับชาวกุมคืออะไรนะคะ ชาวกุมเนี่ยคือพลังงานของนวัตกรรมนะคะอิสระและความคิดที่ไม่ตามใคร พฤหัสปีนี้ก็จะมาขยายสิ่งที่คุณรักจริงให้กลายเป็นพลังในการสร้างชีวิตใหม่ที่สดใสกว่าเดิมด้วยนะคะก็ขอให้ปีนี้นะคะ เป็นปีแห่งการกล้าที่จะรักตัวเองกล้าสนุกกล้าฝันแล้วก็กล้าทำสำหรับชาวกุม ขอบคุณสำหรับการกดติดตาม Subscribe ไลค์ แชร์ คอมเมนต์ใน Channel Nillaya Tarot นะคะ คุณสามารถติดต่อดูดวงส่วนตัวเข้ามานะคะ ใครที่สนใจในเรื่องของศาสตร์ดูไพ่ทาโร่ก็ได้นะคะ หรือว่าโหราศาสตร์ดวงดาวก็สามารถดูได้ทั้งสองแบบเลยนะ คอร์สสอนอ่านไพ่ทาโร่ไพ่ออราเคิลนะคะ แล้วก็คอร์สดึงดูดรักแท้ด้วยกฎแรงดึงดูดก็มีนะคะ ให้คุณได้เอ่อเลือกตามความสนใจด้วย อย่าลืมสำหรับการกดติดตาม Subscribe ไลค์ แชร์ คอมเมนต์ใน Channel Nillaya Tarot นะคะ ขอให้ทุกคนประสบความสำเร็จ โชคดีแล้วก็มีความสุขมากๆ